ไหนเรามาลองเรามาลองกินคัตโต้ยบ้าง คัตโต้ยจ้า มา อืม อืม ลูกหลานข่อย อืม เต็มปากเต็มคำ
อากาศดีดีท้องฟ้าแจ่มใส หันไปทางไหนก็เห็นแต่ขี้ฝ้า หันซ้ายหันขวา หมูหันก็อยู่ตรงหน้าข้อยแล้วพี่น้องเอ้ย
นี่ครับหมูหันอร่อยอร่อยครับจาก ทงหน้าฟาร์ม
เท่าไหร่คะเนี่ย พันห้าอุ้ยถูกมากเลยตัวบักไงจ้ามาเด้อจ้าเพื่อนจะมาอุดหนุนมาเด้อ
เออ
น้ำจิ้มซีฟู้ดใช่ไหมเนี่ย
เออ
อันนี้เป็นที่อยู่ดำ
มีสามกล่อง อันนี้ก็เป็นซีอิ๊วดำอุ้ยได้บักหลายจ้าอันนี้ร้อนๆเลยเห็นไหมนี่ ร้อนๆเลย
เราออกจากเตาเลย
ขอบคุณค่ะ
นักนะครับนักครับกำลังโอ้มาไทยเลย
อืม ก็คือบ่เบิ่งเขามาหลวด
ลูกชายฉันก็ดีใจหลาย ดูสิ ยิ้มสไมล์ เก็บอาการก็บ่อยู่ พันสิว่า
โอเค โอเคครับสวัสดี กราบสวัสดีจ้ากราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้าวันนี้ กลับมาบ้านเนาะจ้าน้องไส้ก็เลยสั่งหมูหันมาให้กินน้องไส้ว่าร้านนี้แซ่บแซ่บขึ้นชื่อของจังหวัดเลยว่าซั่น คือแบบเป็นปกติถ้าสั่งหมูหันมากินก็ต้องกินร้านนี้จ้าเดี๋ยวสิขึ้นที่อยู่ให้เบิ่งเด้อนี่เด้อที่อยู่ถ้าผู้ใดอยากซื้อก็ไปตามหาซื้อได้ตามที่อยู่นี่เด้อรับรองเลยว่าอร่อยว่าซั่นน้องไส้ว่ามื้อนี้ก็เลยอยากสิลองจัดเบิ่ง โอ้ยบอกไปน้ำลายไหลไปอันนี้ซอสซีอิ๊วดำบ่ คุณน่ะ ไอ้ขิงดองก็ได้มาอันบักใหญ่หนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ได้มาสามกระปุกเลยเด้อจ้ะ หนังก็ยังกรอบๆอยู่จ้ะ มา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 กินน้ำกัน
Yes.
อืมโอเค เปิดน้ำจิ้มก่อนเลย สั่งมาแล้วฟาวกินยาหนังมากรอบจ้ะ กลัวหนังมันไม่กรอบต้องรีบกิน อืม อ่ะเทพท่านมาดอก อ่ะขิงดอง มาจ้ามาลองกันเลยมากินกันเลย อืม อืมหนังอ่ะเอาไปแซ่บบ่ อืมขอว่าทาไปแหละไปจัดหนังก่อนเลย อืม อืม แล้วต้องกินใส่น้ำจิ้ม กรอบหอม จิ้มจิ้มซีฟู้ดบ้าง อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดนี่คือเข้มข้น อืม ครับแก้มค่ะ อืม ไหนลองกินหนังเลยอืม เดี๋ยวกินเนื้อดูสิ แซ่บปะ อืม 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 คุณอ่ะ แล้วเราขออนุญาตปาดก่อนนะจ๊ะ เขาหั่นยังไงวะ พอดีได้กินเนื้อวะเนี่ยพอดีได้กินแต่หนัง อืม เดี๋ยวแบบไปกวนน้องลูก อืม เก็บ อืม แซ่บดีจ้ะ สมคำล่ำลือ อืม ขับรถไปเอากลับมา ชั่วโมงกว่าคิดว่ายังกรอบคือเก่าอยู่ แต่ว่าอย่าปิดฝามันเด้อ ต้องเปิดแบบนี้ ถ้าปิดฝากล่องมารับรอง กูจะได้กินแบบข้าวต้มแน่นอน อันนี้รีวิวแบบ จริงๆเลยไม่ได้จกตาพอกินเทื่อแรกของร้านนี้ อืมรีวิว ขึ้นให้แล้ว นำไปซื้อเลยเด้อจ้าประเดี๋ยวอยู่กาฬสินธุ์อืมเลยเคยกินหางหมู หางหมูเป็นยังไง โอ้มีดปาดกับมะเขา ปาดแตรกกับมะเขาได้แบบนี้ <laughs> เออ หางหมูเป็นยังไง อ๋อ อ๋อ หางหมูกรอบๆ ป้าน้ำจิ้มซีฟู้ดเขาเจ้าแซ่บไปดีป่ะ เอาข่อยซื้อกินได้เนี่ยเขาเจ้าไม่ได้ให้มารีวิวฟรีเด้ ซื้อกินนะคะ ถือว่าคืออวยแท้ มันแซ่บอีเดีย เอาหนังเลยสิหมดก่อนพูดมาสะ ฉันเลยจะกินหนังหมด อืม ไปแซ่บน้ำจิ้มซีฟู้ด อืม หูหมูเป็นยังไงหูหมู หูหมูกินได้ปะ หูหมูจ้ะ อืม ให้พวกแขวดีมากิน กรอบ แขวบ่ดี แม่มันลืมแกะข้าว ลืมแกะข้าว ลืมแกะข้าวมาเด้อ อ่า